คงเ้าเปล่าคงพี่เจ้าพ่เจ้าดิบอกวิธีพี่เจ้าคงพี่เจ้าอย่ไหนคให้คงให้ลาเองลาแล้วลาแล้วลาแล้วครับลาแล้วก็เอกลับบ้านเลยครับคงเจ้าเจชอปอหอาธุสาทุกคนขอให้ร่ำ้รวยรวยวันนี้คงเจ้าคงหมิงมา

เฮ้ยเยเรียนบ้านยื้โดนรถเหยีบยบจะถด้วยหรอคะาถวายอากงไปใช้หรอคะห้าชุดทุ่านอ่ไม่้าอยู่ฝั่งนี้อ่ะไปเผา,าเลยัแกไปก็ได้ครับยกไปเลยช่วยช่วย,วย <ๆ S 1> กันเลยมีเเ่เผาเลยครับ ทุ่เลยครับด้านหลังเลยครับจลากระดาษเผาละเดี๋ยวเทียนมันจะหมดไม่ใช่หรอกเทียนหมดจะทุบเหลือมั้เหรอปกติี้คนอัดเทียนพร้อมกันเลยครับโอเพลงอังโ่งแอชคใช่ตัวทานโอ้โหพ่งอเพลงแอ่งค่อยเลิกเจ๊หน่อชาเจ๊หน่อชา

ตูนย่จข้ามถนนนะคะไม่ให้ข้ามขาไม่ให้ข้ามขานีเราเขาให้โัวโชัยชิ้งท่านไม่ใช้หรอครับ เก็บเก็บชื่อเก็บเสียงเยอะเก็บภายไ่ด้เอาเอาอะเดี๋ยวามตอชื่อ Ô. Về đánh cái. <laughs> lẻn lẻn vào. Không dai gì. Họ nghe tí tại vậy. เท่าไหร่ก็ดี แค่แดงดีนี่เป็นมงคลเยอะๆหวานประกาศให้ทุกใครรับยาเบาหวานค่ะนแล้วนะตัดตัดเข้าก่อนโอ์ท่านเข้าไปสุดเสร็จพยเมาขึ้นไปเลยพี่ตรงนี้วันนี้ตรงนี้มาเดี๋ยวเอาผู้หญิงใหญ่องนี้องนี้องเจ้าองนี้ออกเอาคุ้งกูแล้วลูกสาวของ

ผ้าแดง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 มาดองมนท์ันแบเนบมานี้ดี๋วจะถ่ายวีโอนะงนี้ถ่ายอยู่เดี๋ยวเ่นมาจับพเดี๋ยวจะต้องอันเชิญอันท่านข้างะตันทานมีหน่อยรเไแข้าไปแล้วเหรอเดี๋ยวเตะกถางยครับอ๋อเดี๋ยวจะกระถางกลงจะรุ่งเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ถือไว้ ต้องเอาอะไรมาลองนะเกี่ยวกับชุดผ้าขึ้นบ่าขวาขึ้นบ่าขวาน่ใ่ขึ้นบ่าขวาขึ้นบ่าขวาข้างนี้ข้างนี้ข้าวอะไรลองให้เนี่ยไม่ต้องเอาผ้ามาใส่ผ้าก็ได้แต่ขึ้นบ่าขวาจะขึ้นบ่าขวาไาแล้วเทจะดับแล้วึ้นอยู่บ่เขาถ่าดนี่ดีกว่า เราต้องเ,เ,เอากระดาษรนะองไหมกระดาษ,ดาษไม่ต้องใช่ไมขวานี่ยม่พช่มาจับให้ยังช่วยระวังล่วงใส่บาขวาไปเลยเเ <Okay. S 1> เลยง้ิขา <c oughs> ไ,ไปไ <c oughs> เรียบร้อยเาปิดประตูครับปิดประตูเลยห้ามออกนะฮะปิดประตูก่อนปิดประตูเขาไปใส่สัญญาให้หมดเขาไปใส่สัญญาให้หมดเขาไปใส่สัญาเขาไปหมดเขาไปก่อนเขาไปก่อนเขาไปก่อนเขาเปก่อนเขาเปก่อนบ้านลองไปเป็นบ้าน มั่เกียากงร้อยคุยกับากเรียบร้อยแล้วอากงบอกว่าทุกคนร่ำร่ำรวยรวยใครมาต้องร่ำรวยเพราะอากงกเพราะวันนันนาไม่ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสที่ท่านจะเสด็จมาไหมถ้ากงไต่เสียท่านไม่บอกท่านไม่เชิญนะไม่ได้มาสาธุสาธุ ลูกท่านก็คืออากงเจ้ากองหมิงเนี่ยนะนี่ท่านมาเองเดี๋ยวรอตรงนี้ก่อนถึงเวลาแป๊บนึงพอพอดีเลยโอสัพัดมาโล้วกอวยทั้งหมดแหละอวยหมดแล้วอวยแบ่งๆกันพอเมื่อกี้ขอพันละ ดูพรุ่งนี้เช้าครับวันนี้ท่าบอกไหมครับนอนได้กันดีนะคะไปครับนี่มา มันกลับนะเดี๋ยวผมจะเอาเงินให้นี่แหละซองนี้ตั้งผิดขนาดไหนความกงท่านเจอหมดละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาเงินเงินขวัญถุงตรงนู้นเก็บไว้เป็นเงินขวัญถุงเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งดี๋ยวเงินตรงนี้ ดิไสซื้อลตเตี่เพอูเลยวันที่หนึ่งเงินหิเให้กแลยเอาแต่วันที่หนึ่งนี่เดือมมสร้างสรนเจ้าเลยเออย่าไปสูดดวงมันไม่ใช่ดีใส่แบบผี้สู